ห้องน้ำสะอาด หอม สวย ปลอดภัย และมีเกร็ดความรู้ คืออีกหนึ่งความตั้งใจของพวกเรา นักเรียนระดับชั้น ปวช.2/2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่จะสานต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น ในการดูแลห้องน้ำให้ดีที่สุด และจากปัญหาที่ได้พบในการใช้ห้องน้ำในปัจจุบัน เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 พวกเราจึงเกิดความคิดที่จะเป็นจิตอาสา ดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ทุกวันนี้ ห้องน้ำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ กลายเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน คือภาพอดีตที่ไม่เหลือร่องรอยแล้ว หลังจากที่รุ่นพี่ของพวกเราได้ปรับปรุงห้องน้ำให้น่าใช้และสวยงามยิ่งขึ้น จากกลุ่มเล็กๆ ขยายไปชักชวนรุ่นพี่และรุ่นน้อง มาร่วมทำเป็นจิตอาสา Clean and Beauty Toilet
คือหลังจากที่มีคนมาชมห้องน้ำของเราเป็นพิเศษนะคะ พวกเราก็ภาคภูมิใจค่ะที่ได้ทำโครงงานนี้ขึ้นมา
ครับ จากที่เด็กๆทุกคนได้มาร่วมกันทำโครงงาน Clean and Beauty Toilet ซึ่งเป็นโครงงานระดับแผนก แล้วก็เป็นโครงงานรับผิดชอบของระดับชั้น ปวช 2/2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ก็ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนะครับ เด็กกลุ่มนั้นก็จะอาสาที่จะมาช่วยนี้ที่เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่มาช่วยกันทำนะครับ แสดงให้เห็นถึงความจิตอาสานะครับ แล้วก็ความสามัคคีในแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ